ครับ อันนี้วิธีการถอดฝาครอบรางของยี่ห้อ DORGEN นะครับ มีวิธีถอดอยู่นะครับขั้นแรกนะครับ ถอดฝาครอบเซ็นเซอร์ออกก่อน อันนี้เป็นชุด demo นะครับ ไม่เต็มนะครับ ขั้นแรกเราจะถอดสายเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนขั้นตอนการเปิดฝานะครับ อาจจะติดที่เซ็นเซอร์ด้วยนะครับวิธีการก็ดึงมันบิดออกนิดนึงครับ ออกแล้วนะ แล้วก็ดึงสล็อตตัวนี้นะครับ ดึงออกแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ อ่ะ ดันให้มันพร้อมที่จะถอดออกได้ครับ แค่นี้สายก็ไม่ขาดเซ็นเซอร์ก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ต้องถอดนะครับทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเราเก็บสายด้านในนะ อ่ะ ตอนใส่ก็ เอ่อ เวลาเราปิดฝาเข้าไปเราก็ยัดสายเซ็นเซอร์เข้ามาก่อนนะครับ แล้วพอเราปิดเข้าไปปิดฝาปุ๊บเราก็เอาเซ็นเซอร์ออกมา แล้วก็ครอบฝาให้เรียบร้อย อีกวิธีนึงนะครับถอดถอดฝาครอบรางนะครับ โดยไม่ต้องถอดเซ็นเซอร์ออกนะครับ เริ่มต้นด้วยการไขด้านล่างนะครับ ต่อมาก็ไขน็อตฝาข้างนะครับ เลือกเป็นตัวบนนะครับ บนสุดตัวเดียวนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ถอดด้านขวาเสร็จก็มาถอดด้านซ้ายนะครับ ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น demo นะครับ มันมีเซ็นเซอร์ก็ช่างมันนะครับ อ่า ถอดด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ ตัวเดียวครับด้านบน ถอดให้นะครับ อ่า ตัวเดียวนะครับ แค่นี้ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ฝาข้างให้มันติดอยู่กับฝาราง ฝาครอบรางไปเลยนะครับ พอได้ออกมาอย่างนี้แล้วเราก็จับมันพลิกขึ้นอย่างนี้นะครับ ตรงๆนะครับ แล้วก็เสียบดันมันเข้าไปนะครับ อ่ะ มันก็จะค้างได้นะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องถอดฝาข้าง แล้วก็รางออก ฝารางออกหมดด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะ วิธีปิดนะครับ วิธีเปิดนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ อยู่นะครับ แค่นี้เราก็เซตตั้งค่าได้แล้วนะครับ ผมทำให้ดูตรงกลางนะครับ ทำเป็นฝาราง สมมติฝารางอยู่อย่างนี้นะครับ เริ่มขึ้นมานะครับ ตั้งฉากแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถตั้งค่า controller ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเปิดออกมาหมด ปิดก็ดึงมันมาครับ ดึงมันออกมาก่อนนะครับ จะไปค้ำมันงัดมันลงนะครับ งัดมันมันไม่เข้านะครับ เนี่ย ดึงมันออกแบบนี้นะครับ ให้มันได้ร่องมันนะ มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ อ่า อย่าไปฝืนมันนะครับ ถ้าตรงกลางมันโก่งนะครับ ให้คนมาช่วยกดตรงกลางนะ แล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เอาให้มันลงดีๆนะครับ แล้วก็พลิกลงไปนะ มันจะเข้าง่ายนะครับ อย่าไปฝืนนะครับ ฝืนไม่เข้านะครับ ฝารางก็จะบิดด้วย ครั้งหลังก็จะใส่ยากนะครับแล้วก็มาใส่น็อตนี้นะครับ สุดท้าย อ่ะ ใส่แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ